โปรดดูคลิปให้จบก่อนแสดงความคิดเห็นนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณอยู่กับผมศราวุธ ชัยดีกับ YouTube Channel HR Comm Arts สำหรับคลิปนี้เป็นตัวอย่างของการคิดค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับทำไมต้องคิดค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายด้วย เนื่องจากว่าในสูตรของการคำนวณบำนาญชราภาพของกองทุนประกันสังคมนั้น จะมี ตัวเลขตัวหนึ่งนะครับที่จะไปอยู่ในสูตรนั่นคือค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ซึ่งตัวนี้เราจะต้องรู้ถ้าเราไม่รู้ เราก็จะไม่สามารถไปคำนวณบำนาญได้นะครับ มาเริ่มต้นที่ตัวอย่างที่1นะครับตัวอย่างที่1เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ก็คือค่าจ้างเท่ากันทุกเดือนนะครับผมสมมุติว่าให้ทุกเดือนเป็นค่าจ้าง 15,000 บาทนะครับคราวนี้นะครับถ้าดูอย่างนี้แล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องคิดก็ได้เพราะว่ามันรู้อยู่แล้วว่าค่าจ้างเท่ากันทุกเดือนก็พอจะสรุปได้เลยว่าค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายเนี่ยยังไงก็ต้องเป็น 15,000 บาทอยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้ผมจะให้ดูที่มาที่ไปนะครับเผื่อว่าบางคนที่ค่าจ้างไม่ได้เป็น 15,000 บาทเหมือนกันทุกเดือนแบบนี้จะได้รู้หลักการวิธีการคิดจะได้ไปคิดด้วยตัวเองได้ไม่ต้องไปถามคนอื่นนะครับวิธีการที่มาที่ไปนะครับก็คืออย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่าใน 60 เดือนสุดท้ายของเรานั้นมีค่าจ้างเท่าไหร่อย่างตัวอย่างที่1เนี่ย เขารู้แล้วว่าเขามีค่าจ้างทุกเดือนเนี่ยเท่ากันหมดเลย 15,000 บาทก็จะต้องจับค่าจ้างของทุกเดือนนะครับมาบวกกันให้ครบทุกตัวนะครับครบทั้ง60ตัวเลยนะครับจะขาดไปแม้แต่ตัวเดียวก็ไม่ได้ถ้าขาดไปแม้แต่ตัวเดียวก็จะไม่ตรงแล้วนะครับ เนี่ยครับ 15,000 บวกกัน 60 ครั้งนะครับก็จะออกมาเป็น 900,000 นะครับจากนั้นนะครับก็นำตัวเลขที่ได้มาตรงนี้นะครับ ไปหารด้วย 60 นะครับหารด้วย 60 ก็จะออกมาเป็น ค่าเฉลี่ยนะครับนั่นก็คือ 15,000 บาทนั่นเองนี่คือตัวเลขที่จะออกมาเป็นผลลัพธ์นะครับส่วนวิธีคิดก็คือต้องบวกให้ครบนะครับคราวนี้ลองมาดูความแตกต่างนะครับอย่างที่ผมบอกเอาไว้ว่าบางคนเนี่ยค่าจ้างไม่ได้เท่ากันทุกเดือนมันก็จะคิดยากกว่าคนอื่นนะครับ มาดูที่ตัวอย่างที่2เนี่ยนะครับนี่คนนี้ ค่าจ้าง ในช่วงท้ายๆเนี่ย 15,000 บาทนะครับแต่ว่ามีอยู่2ปีก่อนหน้านั้นนะครับ มีอยู่12เดือนนะครับ12เดือนก็คือปีหนึ่งนี่แหละเป็น 13,000 บาทนะครับแล้วก็มีอยู่ปีหนึ่งนะครับทั้งปี 14,000 บาทนะครับแล้วก็เหลือ ในช่วงท้ายเนี่ยก็ 15,000 บาทหมดเลยนะครับ ก็ต้องนำของทุกเดือนมาบวกกันนะครับเหมือนกันเลยวิธีการคิดเหมือนกับตัวอย่างที่1เลยเพียงแต่ว่าตัวเลขที่นำมาบวกเนี่ยมันมีตัวเลขที่แตกต่างกันแฝงอยู่เท่านั้นเองนะครับบวกออกมาให้ครบทุกตัวนะครับก็จะได้ตัวเลขเป็น 864,000 นะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ หารด้วย 60 นะครับ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันมีทั้งหมด 60 ตัว เราหาค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ก็ต้องหารด้วย 60 นะครับ ก็ออกมาเป็น 14,400 นะครับ นี่คือค่าเฉลี่ยของตัวอย่างที่ 2 นะครับ มาตัวอย่างที่ 3 อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่3เนี่ยเหมือนกับตัวอย่างที่2นะครับ แต่ว่ามีในช่วง 12 เดือนสุดท้ายครับ ไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ซึ่งฐานของมาตรา 39 คือ 4,800 บาทนะครับ ก็เท่ากับว่าเขามี 4,800 บาทอยู่ 12 เดือนนะครับ แล้วก็มี 15,000 บาทอยู่ 24 เดือน มี 14,000 บาทอยู่ 12 เดือน 13,000 บาทอยู่ 12 เดือนนะครับ ก็ต้องบวกกันให้ครบอย่าขาดแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ออกมาเป็น 741,600 นะครับ จากนั้นเหมือนเดิมเลยครับ หารด้วย 60 ค่าเฉลี่ยที่ได้ออกมาก็คือ 12,360 นะครับ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ แถมนะครับ ตัวอย่างที่ 4 เนี่ย ค่าจ้างเท่ากันหมดทุกเดือนเลยครับ แต่ว่ามาต่างที่เดือนสุดท้ายเดือนเดียวนะครับ อาจจะเนื่องด้วยว่าเดือนสุดท้ายเนี่ยทำงานไม่เต็มเดือนหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับทำให้ได้ค่าจ้างไม่ถึง 15,000 บาท ได้อยู่แค่ 9,000 บาทนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ จับบวกกันให้ครบทุกเดือนอย่าขาดแม้แต่เดือนเดียวนะครับ ก็จะออกมาเป็นตัวเลข 894,000 จากนั้นก็หารด้วย 60 เหมือนเดิมเลยนะครับ ค่าเฉลี่ยที่ออกมา ก็จะเป็น 14,900 บาทนะครับ ยังไงใครที่มีค่าจ้างที่ไม่เหมือนตัวอย่างนะครับ ขอให้คุณยึดหลักการเดียวกัน นั่นคือนำค่าจ้างของทุกเดือนใน 60 เดือนสุดท้ายที่เรารู้นะครับ แต่ต้องรู้ครบทุกเดือนนะครับ ถ้าไม่รู้เดือนใดเดือนหนึ่งเนี่ย มันก็จะไม่ตรงแล้ว แล้วก็ไม่ถูกต้องนะครับ จะต้องมีตัวเลขให้ครบทั้ง 60 ตัวนำมาบวกกันให้หมดนะครับ บางคนอาจจะมี 6,000 8,000 7,000 9,500 10,000 15,000 อาจจะมีตัวเลขที่ต่างกว่านี้นะครับ เพียงแต่ว่าเราจับมาบวกกันให้ครบ 60 ตัว และหารด้วย 60 มันก็จะได้เป็นค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ จากนั้นเราค่อยนำไปเข้าสู่สูตรการคำนวณนะครับ ส่วนวิธีการคำนวณนะครับ สูตรการคำนวณก็ดูในคลิปเก่าที่ผมทำเอาไว้นะครับ นี่ก็จะขึ้นมาให้เห็นตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts ก็กดติดตามได้ที่สัญลักษณ์ของช่องตรงนี้นะครับ แล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ